สวัสดีค่ะทุกคน Ciao a tutti ก็มาพบกับเรียนภาษาอิตาเลียนกันเถอะกับ Dawa Switzerland อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะหวาจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้คำกริยาแบบกำลัง กำลังอะไรเอ่ย ไม่ว่าจะกำลังทำกำลังกินกำลังนอน ฉันอยากจะบอกว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ฉันจะต้องพูดอย่างไรในภาษาอิตาเลียนใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ เราต้องดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะสำหรับระดับ Italiano A1 จำเป็นที่จะต้องรู้การใช้ฟอร์มนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคก่อนนะคะ Io sto mangiando. Io sto leggendo. Io sto dormendo. เอาล่ะ เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวอย่างประโยคที่หวายกตัวอย่างมานะคะ ตั้งแต่ Io sto mangiando, Io sto leggendo, Io sto dormendo จะเห็นว่าที่หมายถึงฉันกำลังกิน ฉันกำลังอ่านหนังสือ ฉันกำลังนอนนะคะ จะเห็นว่าเราจะใช้คำกริยา stare นะคะเข้ามาช่วยนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ผันตามประธานนะคะ ก็คือว่าแล้วแต่ว่าเราจะกล่าวถึงใครนั่นเองเนาะ แล้วคำกริยาที่ตามมาจะสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนใช่ไหมคะ ตรงท้ายนิดหน่อยแล้วแต่ว่าคำกริยานั้นจะลงท้ายด้วย are ere แล้วก็ ire นะคะ อย่างไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักการกันอีกทีค่ะ เอาล่ะก่อนอื่นนะคะ หวาอยากให้มาดูก่อนว่า โครงสร้างประโยคนะคะที่มีการสร้างขึ้นเพื่อที่จะบ่งบอกถึงเหตุการณ์นะคะกำลังดำเนินการอยู่ หรือที่เรียกว่าเป็นกิริยาที่กำลังทำนะคะ ก็คือเป็นกิริยาแบบกำลังนะคะ ไม่ว่าจะกำลังกินกำลังนอนกำลังนั่งอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ โครงสร้างประโยคนะคะก็คือตามนี้เลยค่ะ stare บวกกับ gerundio นะคะ gerundio ก็คือเรื่องของคำกริยาที่ใช้แบบ gerundio นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีหลักของเขาอีกนะคะ เดี๋ยวหวาจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้ก็คือว่าหวาจะบอกก่อนว่าจะพูดถึงเรื่องของหลักของ grammar หรือหลักไวยากรณ์นิดนึงก่อนนะคะ ในภาษาอิตาเลียนนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้คำกริยาในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งหวาจะขึ้นให้ดูนะคะตรงหน้าจอจะเห็นว่าคำกริยาหนึ่งคำกริยานั้นเขามีการใช้นะคะถึง 7 รูปแบบค่ะ และ 7 รูปแบบนะคะ ก็ยังมีรูปแบบย่อยๆอีกนะคะ เรื่องของการย่อยลงไปอีกนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาพวกเราพูดถึงเรื่องของ present tense ใช่ไหมคะ ซึ่งก็อยู่ในรูปแบบอันแรกเลยนั่นก็คือ indicativo แบบธรรมดาเหมือนเป็นใช้ประโยคบอกเล่าปกตินั่นเองนะคะ แต่ว่ารูปแบบของ gerundio นั่นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นการ มีหลักการใช้อีกอย่างอื่นอีกนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยนะคะ ในระดับของเรานี่ก็คือการนำ gerundio นะคะ มาบวกกับ verbo stare เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราอ่ะจะได้บอกว่านี่คือเป็น action หรือเป็นกิริยาที่กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในระดับนี้เราควรจะรู้จักการใช้ stare บวก gerundio นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามารู้จักกันว่าการใช้สร้างประโยคกำลังทำกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยเราจะทำอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ หลังจากที่เรารู้จักโครงสร้างไปแล้วก็คือคำกริยา stare บวก gerundio นั่นเองนะคะ ก็มาดูที่ว่าเราจะแปลงหรือจะผันอย่างไรค่ะ จากโครงสร้างนี้นะคะ stare ตัวนี้มีความจำเป็นต้องผันนะคะคือผันตามบุรุษสรรพนามต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะกล่าวถึงใครใช่ไหมคะ แต่คำกริยาที่ตามมานั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแค่ว่าถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย are ere ire ก็คือเปลี่ยนเฉพาะตรงนี้ แต่เวลานำมาใช้ก็คือว่าจะไม่มีการเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นค่ะ ถ้าจะบอกว่าฉันกำลังกินนะคะ อันนี้เรามาดูคำกริยากลุ่มแรกก่อนค่ะ ก็คือฉันกำลังกินจะใช้คำว่า mangiare ซึ่งเป็นคำกริยาที่ลงท้ายด้วย are นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จาก mangiare จะกลายเป็น mangiando นะคะ ก็คือเปลี่ยนใส่เป็น ando นั่นเองคำต่อท้ายเนาะ แล้วคราวนี้ตัวที่เป็นคำกริยาเข้ามาช่วยนะคะ ถ้าบอกว่าเป็นตัวฉันแน่นอนว่าคำกริยา stare ก็จะมีการเปลี่ยนเป็น io sto นั่นเองนะคะ ก็คือ io sto mangiando เห็นไหมคะ ถ้าเป็น tu ก็จะเป็น stai mangiando นะคะ ถ้าเป็น lui lei ก็จะเป็น sta mangiando นะคะ ถ้าเป็น noi ก็ noi stiamo mangiando ใช่ไหมคะ voi ก็ voi state mangiando loro stanno mangiando เห็นไหมคะ ก็คือว่ามีการผันเฉพาะ verbo stare แต่ว่าคำกริยาที่เป็นตัวที่เป็นmangiare ตัวนี้ก็คือว่าเราก็จะไม่เปลี่ยน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนฟอร์มให้มันอยู่ในรูปของ gerundio นั่นเองนะคะอ้าวอันนี้คือพูดถึงตัว are นะคะ คราวนี้ถ้าเป็นคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ere ล่ะใช่ไหมคะคุณคำกริยากลุ่มที่ 2 ตัวนี้ก็คือเขาก็แค่เติมเป็นอะไรคะตัวสุดท้ายเป็น endo แค่นั้นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่า leggendo ใช่ไหมคะที่ยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ ก็คือจะคงไว้เป็น leggendo นะคะตลอดเลย เพียงแต่ว่าเราก็มาผันแค่คำว่า stare แค่นั้นเอง ผันตามบุรุษสรรพนามที่เราจะกล่าวถึงใช่ไหมคะ ถ้าเป็น io ก็จะเป็น io sto leggendo tu stai leggendo Lui o lei sta leggendo. Noi stiamo leggendo. Voi state leggendo. Loro stanno leggendo. เห็นไหมคะ sempre ก็คือคงไว้ leggendo ตลอด ผันก็คือตัวเฉพาะคำกริยาที่มาช่วย เพื่อที่จะบ่งบอกว่ากำลังพูดถึงบุรุษไหนแค่นั้นเองนะคะ เอามาดูกลุ่มสุดท้ายค่ะ ก็คือกลุ่มคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ire นะคะ ire ตัวนี้จะเปลี่ยนอะไรคะ อันนี้เปลี่ยนเหมือนกลุ่มที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือใส่ endo เข้าไปนะคะ อย่างที่หวายกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ นั่นคือคำว่า dormire ถ้าหวาจะบอกว่าฉันกำลังนอนนะคะ ก็คือจะเป็น io sto dormendo นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะผันเหมือนเดิมค่ะ ผันเฉพาะ verbo stare แต่ว่า dormendo นี่คือคงไว้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะพูดถึงบุรุษไหนแค่นั้นเองเนาะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะมาลองผันดูค่ะ Io sto dormendo. Tu stai dormendo. Lui o lei sta dormendo. Noi stiamo dormendo. Voi state dormendo. Loro stanno dormendo. เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นการใช้คำกริยาแบบกำลังนั่นเองเนาะ คือกำลังทำอะไรนะคะ อย่างเช่นเรากำลังนอน กำลังอ่านหนังสือนะคะ กำลังกินอะไรพวกนี้เราต้องใช้ให้เป็นเนาะ โอเคค่ะ คราวนี้มันจะมีคำกริยาที่เป็นแบบคำกริยาที่ผันไม่ปกตินะคะ ตัวนี้เราจะต้องไปศึกษากันอีกทีค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เป็นไปตามกฎนี้นะคะ มันจะไม่เป็นไปตามที่กฎที่ว่าลงท้ายด้วย are แบบนี้ ere อย่างนี้ ire อย่างนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า fare นะคะ fare เนี่ยถือว่าเป็นคำกริยาที่ผันไม่ปกตินะคะ เขาก็จะมีการผันแบบพิเศษของเขา แต่ก็คล้ายๆกันค่ะ เอาถ้าจะบอกว่าฉันกำลังทำนะคะ ก็จะกลายเป็น Io sto facendo เห็นไหมคะ Io sto facendo สมมติว่าฉันจะบอกว่าฉันกำลังทานอาหารเช้าอยู่ ก็สามารถที่จะบอกได้ว่า Io sto facendo colazione นั่นเองนะคะ Tu ก็จะหมายถึงอะไรคะ ถ้าใช้กับ tu ก็จะเป็น Tu stai facendo colazione นะคะ Tu stai facendo colazione หรือถ้าเป็นเขาหรือเธอก็จะเป็นอะไรคะ Lui o lei sta facendo colazione เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือการใช้คำกริยาที่ผันแบบไม่ปกตินะคะ แต่ก็ยังมีรูปแบบการใช้แบบเหมือนกันก็คล้ายๆกันอยู่ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องไปจำหน่อยว่าถ้าเป็นคำกริยาที่ผันไม่ปกตินั้น เขาจะผันออกมาเป็นอย่างไรในรูปของ gerundio นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้หวาคงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะใช้รูปแบบประโยคนี้นะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ถ้าจะบอกว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลังกิน เรากำลังนอน เรากำลังไปไหนอย่างนี้นะคะ ก็เพียงแค่ใส่คำกริยา verbo stare แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่อยู่ในรูปของ gerundio นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Ciao.